สวัสดีจ้า สวัสดีสุกูสุคน สวัสดีแฟนคลับของช่อง Arissara Channel นะคะ มื้อนี้กะมา นี่จ้า มาอวดจ้า มาอวดน้องกบนะคะ มื้อนี้กะเลี้ยงกบพี่น้องจ้า เริ่มจะเลี้ยงกบขายจ้า ไผสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อจ้าเด้อ กำลังอ่ายัวแยะยัวแยะอยู่พี่น้อง เบิ่งกบเนี่ยกำลังอวบอึมกำลังกำลังสิได้กินพี่น้องอ่ารอรอสักแป๊บเด้อพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็อยู่ในการเลี้ยงอ่าเติบโตอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในภายในอาทิตย์กว่าๆเองนะคะเพิ่งเลี้ยงได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งพี่น้องจ๋าอ่ารอชมการเติบโตของน้องกบเด้อพี่น้องว่าจะไปถึงไหนนะคะ ว่าเราจะเลี้ยงไปได้ อ้วนอุดมสมบูรณ์หรือเปล่านะคะถ้าเบิงพี่น้องเบิงอู้ยยัวเยียยัวเยียอยู่พี่น้องจ้าเบิงเบิงเบิงน้องกบเฮาหลากหลายโตหลายอีหลีพี่น้องเบิงพุ่นน่ะเต้นจุ๊บเจ็บจุ๊บเจ็บอยู่ <laughs> โอ้ยกบฉันนะคะ อืม เป็นยังไงพี่น้อง เออ นี่ล่ะ วิธีการเลี้ยงกบพี่น้อง เพราะว่ากะอยากหารายได้เพิ่มเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อจ้าอันนี้คือการทดลองเลี้ยงกบเนาะพี่น้อง นี่คือการทดลองเลี้ยงกบอยู่นะคะบ่ฮู้ว่าอ่าจะเลี้ยงไปรอดสักกี่น้ำเนาะเฮาก็ท่าเบิ่งเพราะว่ากะเลี้ยงครั้งแรกจ้ะ ครั้งแรกที่เลี้ยงกบนะคะ ยังบ่ทันได้รู้อ่าวิธีการเลี้ยงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรายังบ่ทันได้เก่งปานใดพี่น้องว่ารอชมการพัฒนาของกบเบิ่งว่าเราจะเลี้ยงได้อุดมสมบูรณ์เลี้ยงได้ใหญ่บ่พี่น้องประมาณนั้นเนาะจ้าเนาะอ่าเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ชมไปเรื่อยๆ การเติบโตของน้องกบไปเรื่อยๆนะคะ เบิ่งโอ้ยัวเยียยัวเยียอยู่ในน้ำอยู่พี่น้องจ๋าสงสัยสิได้ฝนดีพี่น้องช่วงนี้อ่าฝนตกดีจ้ะฝนตกดีมากเลยนะคะน้องกบก็เลยตื่นเต้นแน่จักหน่อยพี่น้องเบิ่งอยู่ในน้ำก็หลายพี่น้องเบิ่งพุ่นเห็นบ่น้ำติ่งดุกดิกดุกดิกอยู่พี่น้องจ้าส่ำนี้ล่ะจ้าฝากรับชมรับติดตาม